เจ้าเนี่ยโอ๊ย
โอ้ยช่วยโอ้ยเอาลูกพี่
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโดนอะไรมองไม่ทันโอ๊ย
ลูกพี่ครับ ลูกพี่อย่าตายลูกพี่
ฆ่ามัน
เฮ้ย
ท่านพ่อ
เยอะ
ท่านพ่อ
ไปสิ
ท่านพ่อ
รีบหนีไป
เออเจอแล้ว
อย่าเข้ามานะ
เจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้ว หัวหน้าสงฆ์
เจ้าบอกว่ามีเจ้าป่าไม่ใช่หรือยังไงฮะ โอ้
<laughs> ลูกพี่เห่าเป็นหมาเลยดูดิเพื่อน <laughs> โอ้ขำมากครับลูกพี่
เจ้าชอบสาดแป้งไม่ใช่หรือ ก็สาดสิ
ชกเหรอ ข้าจะสู้กับเจ้า
อ๋อ มันสู้มันสู้แต่มันล้มแล้ว
ท่านพ่อ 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 น้องสาวท่านพ่อจะตายไม่ได้นะ ท่านพ่อตื่นสิท่านพ่อ
โอ้ยคันหนวด
ไอ้สวะ
ท่านพ่อ
อะไรอะไร
ข้าจะฆ่าเจ้า
นั่นนี่โอ้ นั่นแน่หัวหน้าสงไอ้เจ้าเด็กเนี่ย จะเอายังไง
ไม่ฆ่าแล้วจะเก็บไว้ฉลองปีใหม่หรือยังไง
ไม่ฉลองจะฆ่า
ไป
ขอรับ ดูมันมองหน้าอยากเรียกร้องความยุติธรรมเหรอฮะเคยดูไหมโหนกระแสไปฟ้องพี่หนุ่มไป โอ้ยโอ้ พูดโหนกระแสปุ๊บโหนต้นไม้เลย ตัวอะไรนะ ชาร์จรอ ตัวอะไรไม่รู้น่ากลัว ฟังเสียงคำรามจะกัดแล้วนะ มันแยกเขี้ยวมันกัดคอขาดนะลูกพี่ระวัง
เจ้าเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
ช่วยโอ้ยเอาลูกพี่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโดนอะไรมองไม่ทันโอ๊ย
ลูกพี่ครับ ลูกพี่อย่าตายลูกพี่
ฆ่ามัน
เฮ้ย
ฆ่ามันไปฆ่ามัน
เอาเลย
ไป เยอะ
โอ้
โอ้ยกระเด็น
ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย ย่า โอ้ยโอ้ยเบา
เดี๋ยวมาแทงไส้ไหลเฮ้ยกลัว
โอ้ยโอ้ยไปไป
ไปดิ
ไม่จับหักโอ้ย ไงนี่จะเอาเหรอฮะเงยงอย เงยอ้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เงยเอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เฮ้ย
โอ้ยร่วงโอ้ยโอ้ยเจ็บ อะไรเนี่ย ผลไม้ระเบิดด้วยโอ้โอ้ยโอ้ยกระเด็น หัวหน้าสงฆ์ท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่
นี่
นี่
รีบไปสิเอ้ย
รีบไปสิ
อยู่ทำไมล่ะ
ไป เดี๋ยวมันกัดคอ